ทายถามให้ถามเรื่องจริงเนี่ยว่าเอา
ครับ
ก้อนเจ้าสิไปเป็นอบตไฟนี่ ผู้ใดซักน้ำเจ้าเข้าไป อยู่กับปฐมกับเคยอยู่น้ำกับคณะอื่นก่อนบ่
บัวครับบัวบัว อยู่ขึ้นมาที่แรกกับมอกอกขึ้นมากับอยู่
เบิ่งเส้นทางเข้าบ้านอบตไฟ เส้นทางเข้าบ้านอบตไฟพี่น้องกับบ้านน้องหลาน โอ้เนาะเป็นอบตได้ไหนอบตไฟเนี่ย ข้าจะเมาอยู่ที่พวกบันนี้แล้ว เอาฮอดนี่แหละหมู่บ้านเพิ่นเลยครับบ้านก็สิประมาณจัก ร้อยกว่านี่มั้งเนาะก็เบิ่งแต่ว่า เขาเจ้าก็สิมันสิเป็นเดินเอียดให้เดินอยู่ส่วนใหญ่จังซี่แหละครับ แต่ว่าน้ำหกหลายเด้นะ
ฝนตกแรงเด้
ตกแห้งเลย นี่ หมู่บ้านเขาเจ้าก็เจริญอยู่แหละครับสะอาดสะอาดดีอยู่
สมกับเป็นบ้านอบต
อืม แกก็เปิดขายหน้าขายปืนดอกนี้
อยู่หม้องใดน้อบ้านโอ้นี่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 
ได้ละ
นี่นั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่า
เอาไปจอดใส่เรา
ก็สิบ่หลังนี่บ่
หลังนี้
ไปไป
ครับ
เนี่ย
เอ้า
มาอยู่มันเห็นจังซี่
โอ้ยนี่อาจารย์อาจารย์ครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เฮ็ดหยังได้เลย
โอ้ยกินข้าว
เอา กินข้าวใส่ก็บ่มีข้าวเอา
เขาบ่มี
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 ว่าจะบอกกี่ไร่ปานใดไหมล่ะ
เดี๋ยวนะพี่อาจารย์เน้นนี่แล้วครับ
โอ้ คนเอ้ยจังซี่เจ้าก็แล้วครับเขาที่เอา
แล้วไปกินสูดไปเสร็จแล้วเพราะมันหนักท้องใจ
อืมมาฮอดบ้าน อบตไฟท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเราเด้อ เราสิกินเล่นกินหัวกับบ่ฮู้แต่ว่ากินบ่มีข้าวเด้ นี่เอาแล้วก็ อยู่ในสภาพ จังซี่ล่ะแบบบ้านๆเฮาๆนี่ล่ะ
อยู่น้ำบ้านเฮานี่แหละครับ
เอออยู่จักคนอยู่นี่อยู่เฮียนกันจักคนปัจจุบัน
อยู่นี่ อยู่น้ำเรือนี่ก็โอ้หลายคนอยู่ครับแต่ว่าอยู่อีหลีนั่นสอง
ซองกับไผกับเมีย
สองครับเมีย
อ๋อ ซองกับเมียเจ้าก็อยู่ง่ายกินง่ายอีหลีเด้อนะเนาะไป
โอ้ยมัน จักสิจังไหนดอกอาจารย์มันก็อยู่ซ้ำนี่แหละบ้านนี้ก็ หามาเลยซ้ำไหนก็กินแต่ซ้ำนี่
อืม
เนี่ย บ่เรือนนี่กินนั้นก็บ่แซ่บ
ข้อยได้ยินคนถามหาเจ้าหลายอยู่เด้ว่าคือบ่เห็นเรามาลำนะ
โอ้
ก็จักเด้อบ่รู้จักก็สมัยนี้ก็ติดตามตั้งแต่เฟซตั้งแต่ ไลน์แต่แหละบ่เห็นอีหลีละแล้วว่าจังซี่
อืม
เจ้าเศร้าเศร้าไปนำเขาเจ้าแต่โดนแล้วบ่
หัวหัวก็ ปีนี้แหละครับอาจารย์ หัวก็หัวก็เศร้าปีนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันยากแต่แต่มาตั้งแต่ต้นปีป่ะ
อืมอืม
มันนี่เอ๊ะมันสิเป็นน้ำปีที่แล้วอาจารย์ กันที่มันนี่ยากมันนี่ของมันตั้งแต่ที่แรกพุ่นน่ะ
เออเออ
ของของมาเรื่อยเดี๋ยวกันที่ฮ้อนฮ้อนที่ มื้อเนี่ยบัดของมาอีกเนี่ย
เออเออเออ
เลยประมาณก็เลย มันล่าดูตัวดูพักดูตัวดูก็อยาก อายหัวหน้าอยากอายหมู่ซุ่มเล่นน้ำกัน
ทายถามให้ถามเรื่องจริงเนี่ยว่าเอา
เขา
ก้อนเจ้าสิไปเป็นออบตไฟนี่ ผู้ใดซักน้ำเจ้าเข้าไป อยู่กับปฐมกับเคยอยู่น้ำกับคณะอื่นก่อนบ่
บัวครับบัวบัว อยู่ขึ้นมาที่แรกกับมอกอกขึ้นมากับอยู่อยู่น้ำ พ่อดาบสอเลยครับ
อ๋อผู้ผู้ใดซักจูงมาเอิ้นเจ้า
เป็นไปเป็นคนไหวแม่อาจารย์
โอ้ไปแบกของซอยเพิ่น
ครับไปแบกของแบกเวทีเฮ็ดเวทีเฮ็ดหยังสามปีสี่ปีเนี่ย
อ๋อ
น้ำน้ำน้ำไอ้พ่อดาบสอนมันก็เลยเพิ่นก็เลย ว่าวันบ่นี่บ่นี่มันคือยัง บ่นอนแท้มันไปนั่งเคียงเพิ่นอยู่หั่นนะ
อ๋อนางเบิ่งบ่
เออไปนั่งเคียงนักดนตรีเขาอยู่หั่นก็ก็อันนี้ยับไปแนวเคียงสินะ
อ๋อ
บาดว่าดาบสอก็เลยว่าเอ้า ก็มัน บ่นี่ก็ลองให้มันเล่นลงเปียงนั่นนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็เลยให้เล่นตลกนำเพิ่น
เออ เออผู้ใดผู้ใดเป็นตัวหลักแต่ที่จะช่วงนี้เขาไปที่แรก
ไปที่แรกแม่นเอ่อพ่ออาจารย์ประสิทธิ์แดนอุดรบ่
เป็นตลกบ่ล่ะ
ครับเป็นตลกแล้วก็อ่าพ่อพัน สมพันธ์พ่อสมพันธ์อยู่อันบ้านโนนม่วงนี่นะขอนแก่นคำแมน
มันม่วงบ่ ผ่านตาเหลี่ยมเลยบ่
พันตาเหลี่ยมน่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะครูบาอาจารย์ผู้ผู้เพิ่นไอ้ พาจูงมาแต่ที่แรก
เคยเคยเล่นหอมก็เฮาอยู่ในผ่านตาเหลี่ยม
อืมอืมครับครับ
สมัยตะกี้ อ๋อ
เอ่อเป็นผู้เป็นผู้บอกว่าอันนั้นอันนี้ได้ละอันนั้นนี้เนี่ยแต่ว่าผู้ที่ให้โอกาสคือพ่อดาบสอ
อ๋ออ๋อ
ให้โอกาสให้ขึ้นไปเรียนยินทั้งเวทีเพิ่นน่ะนะ
แล้วแล้วมุกมุกบทบาทเมาเนี่ยผู้ใดคิดค้นขึ้นมา
ที่แรกๆแรกๆนะพากันไปนั่งคุยกันกับหมวดอาจารย์ศิษย์ซุ่มหมดนี่ล่ะเพิ่นนั่นไปหาตลกแนวตลกเรียนนี่น่ะ
อืมอืมอืม
มันอันผมไปนั่งทกมกอยู่ ทางเสานะเพิ่นเอ๊ะมันคือยัง มันคือเมาอยู่ตลอดเนี่ย
คือคนขี้เมาแท้ติ
มันคือยังเมาอยู่ตลอดแต่มันกินเหล้าจะบ่น่ะ
เออ
มันก็บ่เที่ยมันก็มาดมมันก็เอ้ามันบ่แม่นก็บ่กินอีหลีเลยล่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็คือเมาแท้ก็เลยพากันเล่นไอ้ไอ้ชุดแรกๆของอันที่ว่าเล่นขี้เหล้าน่ะ
เออเออ
ตัดผม
ตัดผม
ครับ กับอาจารย์ชิด
อืม
อาจารย์วชิต
แต่กี้มันมีคนว่าเลยแต่แต่ต้นๆแหละห้วยว่าซั่น อาจารย์นี่เหมือนผมเห็นเขาหนึ่งอยู่หมอลำคณะปฐมน่ะ คือเจ้าเลยล่ะว่าซั่น <laughs> ผมตะกี้เขากับผมแดงเนาะ
ครับ
ผมแดงๆฮิปปี้คือเจ้าเลยล่ะว่าซั่น
เนี่ยผม อืมผมยาวเตี้ย
เออผมยาวเดี๋ยวติ
ที่เฮ็ดเวทีเฮ็ดหยังสามปีสี่ปีเนี่ย
อ๋อ
น้ำน้ำน้ำไอ้พ่อดาบสอนมันก็เลยเพิ่นก็เลย ว่าวันบ่นี่บ่นี่มันคือยัง บ่นอนแท้มันไปนั่งเคียงเพิ่นอยู่หั่นนะ
อ๋อนางเบิ่งบ่
ไปนั่งเคียงนักดนตรีเขาอยู่หั่นก็ก็อันนี้ยับไปแนวเคียงสินะ
อ๋อ
บาดว่าดาบสอก็เลยว่าเอ้า ก็มัน บ่นี่ก็ลองให้มันเล่นลงเปียงนั่นนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็เลยให้เล่นตลกนำเพิ่น
เออ เออผู้ใดผู้ใดเป็นตัวหลักแต่ที่จะช่วงนี้เขาไปที่แรก
ไปที่แรกแม่นเอ่อพ่ออาจารย์ประสิทธิ์แดนอุดรบ่
เป็นตลกบ่ล่ะ
ครับเป็นตลกแล้วก็อ่าพ่อพัน สมภารพ่อสมภารอยู่อันบ้านโนนม่วงนี่ไหมขอนแก่นคำแมน
มันม่วงบ่ผ่านตาเหลี่ยมแล้วบ่
พานตาเหลี่ยมน่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะครูบาอาจารย์ผู้ผู้เพิ่นไอ้ พาจูงมาแต่ทีแรก
เคยเคยเล่นหอมก็เฮาอยู่ในผ่านตาเหลี่ยม
อืมอืมครับครับ
สมัยตะกี้ อ๋อ
เออเป็นผู้เป็นผู้บอกว่าอันนั้นอันนี้ได้ละอันนั้นนี้เนี่ยแต่ว่าผู้ที่ให้โอกาสคือพ่อดาบสอ
อ๋ออ๋อ
ให้โอกาสให้ขึ้นไปเรียนยินทั้งเวทีเพิ่นน่ะนะ
แล้วแล้วมุกมุกบทบาทเมาเนี่ยผู้ใดคิดคนขึ้นมา
ที่แรกแรกแรกๆนะพากันไปนั่งคุยกันกับหมวดอาจารย์ศิษย์ซุ่มมันนี่ล่ะเพิ่นนั่นไปหาตลกแนวตลกเรียนนี่น่ะ
อืมอืมอืม
มันอันผมไปนั่งทกมกอยู่ ทางเสานะเพิ่นเอ๊ะมันก็ยัง มันคือเมาอยู่ตลอดเนี่ย
คือคนขี้เมาแท้ติ
มันก็ยังเมาอยู่ตลอดแต่มันกินเหล้าจะบ่น่ะ
เออ
มันก็บ่เชื่อมันก็มาดมมันก็เอ้ามันบ่แม่นก็บ่กินนี่ดีเลยล่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็คือเมาแท้ก็เลยพากันเล่นไอ้ไอ้ชุดแรกๆของกันที่ว่าเล่นขี้เหล้าน่ะ
เออเออ
ตัดผม
ตัดผม
ครับ กับอาจารย์ชิด
อืม
อาจารย์วชิต
แต่กี้มันมีคนว่าเลยแต่แต่คนตรงนั้นห้วยว่าซั่น อาจารย์นี่เหมือนผมเห็นเขาหนึ่งอยู่หมอลำคณะประถมน่ะ คือเจ้าเลยล่ะว่าซั่น <laughs> ผมตะกี้เขากับผมแดงเนาะ
ครับ
ผมแดงๆฮิปปี้คือเจ้าเลยล่ะว่าซั่น
เนี่ยผม ผมยาวเตี้ย
เออผมยาวเดี๋ยวตะกี้ผมแดงก็ได้คือกัน
แม่น
ห่วยผู้ใดอยู่หั่นก็เลยวาจังซี่ ก็เลยเช็คเบิ่งโอ้ว่าซั่นเอาอย่างน้อยเขา เลือดรู้เกิดใหม่ก็ ก็ดีด้วยล่ะ
ครับ
มันนี่ก็ เล่นเขาเจ้าได้รับบทนี่ มาตลอด
มาตลอดครับ
เล่นกับคนก็ห้าเลยอยู่เถอะ
ครับเล่นกับผมจะว่า ซุ่มซุ่มเล่นน้ำกันกับม่วนไปน้ำกันนี่นะ
เออเออ
มันก็ว่ามันก็เอาเอาแบบนี้ละเอาแบบนี้ละครับบาดพอดีครับถ้าเจ้ามีการตั้งองค์กรอบตเนาะ
เออเออ
มาเนี่ยพอดาบตัวก็เรียกว่า เอาอบตเป็นอบต
เออ
แต่ว่าอบตขี้เมาคนว่า
อบตกี่เมา
ครับคืออันนี้คือดาบตัวเราที่
เออแจ้งทางให้
แต่งข้างให้อย่างนี้นะครับ แต่บางปีครับเพิ่นป้องเพิ่นก็หอดแต่งหอดเลี้ยงให้เรียนพุ่นดี
เออ
ก็ดาบตัว
เออนั่นแหละ อ้าวพี่น้องครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นจากชีวิตของ อบตไฝ
ครับ
อบตไฝในน้ำซื้อเจ้าอีหลีซื้อหยัง
อ่าชื่อ ชื่อเอาชื่อชื่อในบัตรประชาชน
แม่นแม่น
เอาชื่อปฏิภาณครับ
ปฏิภาณ
ปฏิภาณ
อ่า
ปฏิภาณแตนหนองฮี
ฮะ
แดนหนองฮีครับ
แดนหรือแตน
แตน
ปฏิภาณแตนหนองฮี
ครับ
สากปิดมาหนึ่ง
ฉากฉากสุยปิดเลย
ผมน่ะฝากพวกแบบคนแล้ว เออเอาพี่น้องเด้ออันนี้เว้าน้องหัวบอลกันกับอบตไฝ
ครับมาเยี่ยมมายามขอบคุณหลายๆอาจารย์
เอ่อเส้นทางศิลปินที่กันน่ะนะครับ
ครับ
เพราะว่าผมเคยมายามเทนึงนั่น คนก็บอกว่าคือบ่พยายามอบตไฟอีกแน่
อืมอืม
นั่นนะ
มันว่า
ก็อยากเห็นความเป็นอยู่ของเราไปเรื่อยๆเพราะว่าเคยเบิ่งผลงานมาก็อยากเห็นว่าบ่ได้เห็นโดนแล้วแล้วไปจังไดคือบ่เห็นไปหรอกบ่ลำเห็นอีหยังอยู่
โอ
อ้่า
อันนี้ก็
ก็บอกพี่น้องไว้เลยเลยว่าจะเห็นอีหยังอยู่
ครับก็อยู่นี่ก็เดี๋ยวนี้ก็คือมันก็ยากเนาะพี่น้องปีปีนี้มันยากซะก่อนไอ้มันแล้วแล้ว อ่าจักน้อยจะจะได้ขึ้นไปหาพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ
เออเออ
จะได้กลับขึ้นไปเฮียนไปซ่านนี่เก่าล่ะเฮียนพ่อดาบซ้อแม่อิ๋วคือเก่าล่ะดาประถมบันเทิงศิลป์นี่เก่าล่ะ
เออเออเออ เออ
ครับไปสร้างความ
แต่ว่าบทบทเมาเราเนี่ยเจ้าเฮ็ดกินขาดอยู่
เอ่อ
กินขาดคือนะ ผู้อื่นเนี่ย ขนาดกินเหล้าเมาๆเนี่ย มันบ่เล่นตลกแกล้งเมาเฮ็ดได้ก็บ่คือเด้
<laughs>
ปกติเจ้าของกินเหล้าประจำบ่เฮ็ดจังได๋
ผม บ่ครับบ่บ่ครับ สาธุครับมันขึ้นแสดงผมสิบ่กินนี่
อืม
นอกจากเออขึ้นไปเล่นแล้วเล่นเนียงว่าอาจจะมีหน้าเวทีแหน่นิดหน่อยเนี่ยเออกัน กันพ่ออารมณ์รวยได้ผมก็กินได้
อ่าพอเลยเคยเล่นเล่นเล่นลวกมุกนำมันเถาะ
คือพ่อเป็น ครับเล่นร่วมมุกนำแต่ว่าคันสิกินอันนั้นนี่ผมก็กินบ่ได้
แต่บ่ได้เสียเมาก็ปันไปบ่ได้ก็บ่บ่เอา
ครับ บ่เอาโก้งหนึ่งสองโก้งพอกินข้าวแซ่บ
เออก็ธรรมดา
แต่ว่ากินเอ่อกินเหล้าให้เอ่อกินเหล้าให้เป็นยากินสุราให้เป็นประโยชน์
อ่า
อ่ามื้อละโก้งสองโก้งก่อนกินข้าว แม่ใหญ่เฒ่า
เป็นหยัง
ร้อย ร้อยสองปี
โอ้โห เรากินเสากงและกงบ่
บ่บ่บ่โก้งซุมื้อเด้หาว่า หาว่ามื้อใดกันมีมีก้อยไหมอ่านทิ้งตัวไหม
เออ
เพิ่นสิกึบ โก้งหนึ่งน่ะ
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิงเมียเฒ่า
โอ้ โห
บัดนี้ บ่เอาอีกเด้
บ่อีก
เออกินกึบเดียวแล้วก็กินเขาเลยบัดบ่เอาอีก
แต่ว่าส่วนมากน่ะส่วนมากมันสิบ่รู้จักลิมิตเจ้าของเลยคนเฮา
หือ
คือไม่ได้อยากดื่มนานนะ
เออกึบบัดนี้ก็ เริ่มก็เลยเริ่มพับหัวเข้าละมา
เอาละบาดเอาละบาดหาแล้วคนนั่งเว้าผู้เดียวคนนี้
<laughs> เลย เนาะ นั่ง มันก็เจ็ดไปแล้วมันมันเกินลิมิตมันก็เลย มันก็เลยมันก็เลยแตกนะ
เออ ครับ
เออ
หนึ่งคันกินเหล้าเล่นมันก็คล้องสติเจ้าของบ่อยู่
แม่นแล้วก็ใจใจฮ้อน
ม่วนอยู่แล้วเจ้าของแต่ว่าผู้อื่นเบิ่งเดี๋ยวโอ้ยบักห่าเมาเหล้าตะสูเด้
ใจฮ้อน
เออ
ใจฮ้อนอีกต่างหากการคนห้องใส่หน้าเวทีนี่ธรรมดานักนักแสดง
ไว้ อารมณ์เอาเลยเด้เออ
นักแสดงก็จะควบคุมมากนั่นครับอาจารย์
แม่นแม่น
การห้องใส่หน้าฮ้านนี่ต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีที่สุด
เออเออ
การห้องไปกินเราใส่ซั่น เอาบ่อยู่หรอก
นั่นแหละ
ครับ
เออเอาอันนี้ก็คือจังหมอคำจ๋า ของออบต.ไฝแนะนำการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เราบ่ได้เป็นออบต.ดอกคือแนะนำการแสดงซื่อๆ
อืมอันอันหยดหยดในหยดในหมอลำ
อืมยศได้มาลาม เอ๊ะ
อืมพี่น้องหลายพี่น้องกับพี่น้องเบิดเบิดบ้านเบิดเมียง
เออ นั่นครับ
กับบูพุทธ เอฟซีติดตามนี่นะพี่น้องก็ได้
บัดนี้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเองว่าไหน
เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง
ไถไถเองหรือบอกให้ยังไง
ไถเองครับไถเองว่านเอง
โอ้หน้าหน้าหลายปานไหน
หน้าเก้าไร่ครับของเจ้าของเฮ็ด
เก่าอะไรในปีปีนี้ได้จักสอบ
ปีว่างหันนี่มันอยากแรงแน่น้อยนึงก็ได้อยู่หกสิบเจ็ดสิบปุ๋ยนี่นะครับ
โอ้ยกินขายบ่เบิดดอกคนนั้น
ปุ๋ย <laughs> กินบ่เบิดแต่ว่าขายน่ะบ่แน่
ขายบ่แน่เจ้ เออเอาพี่น้องครับมาถามข้าวถามข้าวกันเลยพี่น้องเด้อนะครับเอาก็กินได้ที่ละเนี่ยกินได้ที่นี่
ครับ โอ้ตำตำบักหุ่งปูนี่เนี่ยอาจารย์
หืม
ตำหุ่งใส่ปู
ก็ตำอ้าวว่ามันตำใจโคกก็ไม่เตะ
<laughs> บ่ โอ้ย
เออ ตอนตอนนี้อายุปีกว่าครับ
ผมสี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดปีแล้วท่านผู้ชมเด้อสี่แปดนะวัดที่มา
<laughs> เนี่ยโอ้ออกดีๆเลยแม่เนาะ
ออกดีๆได้ไหมสิครับผมครับเอาเราควรเอามาต่อไปสักนิดเด้อเดี๋ยวสิหาแน่มาเก็บจังหน่อยก่อน
โอ้ครับผมครับผม
เอาอยู่ดีไม่แห้งเอาฝากคำบอกผิดหาพี่น้องเลย
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องติดตามจังไดก็ให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ใหญ่นำอ่าจังไดก็ฝากช่องน้ำหาลังเทียกดไปพ่อลุยไปพ่ออบตไฟ
อ่า ครับ เออ
กับไปพ่อน้ำแน่
เออเอา
<laughs> กดให้น้ำแน่หาลังเทีย
กดให้เราเลยเด้อ
<laughs>
ซื้อช่องซื้ออย่าง
โอ้โอ้ช่องอบตไฟนิสัยครับ
อบตไฟนิสัยโอ
อบตไฟนิสัยอ่าช่อง้ ช่อง YouTube แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะพูดถึงว่า
อ่ะ
แต่ว่ามันก็สิยังอยู่คือใดบุ <laughs> ครับ
ก็ยังนะเขาบอกนี้ดอกคันบ่เปลี่ยนนั่นไม่
อืมสิยังอยู่นั่นล่ะคือ
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพา <coughs> พายางไปเบิ่งของงัวเรา
อืม
เอาสวัสดีครับกินของสักก้อนนะกินของสักก้อน
อ่าครับผมครับผมอาจารย์ครับ
เชิญคร
คัรับ
บ